สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม SLAM DUNK MOBILE กับ เกมที่ 2 ครับผม ระหว่างทีม GOD แล้วก็โฮเอ็มครับผม มาก็คอปนะฮะ ขอแนะนำก่อนทาง GOD เนี่ย รอบนี้เป็นกอและฟุกุดะครับผม แล้วก็เคนจิ ส่วนทีมโฮเอ็มครับผมเป็นจุนนายโออีคุยังเล่นจุนเหมือนเดิม เซนโดแล้วก็มากิครับผม มาดูกันว่า เกมรูปเกมจะออกมาเป็นยังไงครับผม ซึ่งดูจากลักษณะแล้วการทำแต้มเนี่ยทั้งสองฝั่งก็คือทำแต้มได้หมดเลยนะ โอเค กอแรกก็ เขาเรียกว่าจัมบอลได้ไหมนะฮะโอ้โหนี่ไงครับนี่ครับระยะกลางมันต้องตบแบบนี้ครับผมนี่ ดูครับผม ต้องตามติดชีวิตฟุกุดะครับผม ส่งมาใช่ไหมหมุนอย่างนี้ปุ๊บจำได้ไหมฮะที่เลเลยนะครับต้องกระโดดเลยครับผม ตบด้านข้างเข้าไปถือว่าสุดยอดเลยครับ นี่ครับหมุน พอหมุนปุ๊บ คือไม่รู้แหละกระโดดไม่กระโดดอะกระโดดตามไปก่อนเลยอะพอก็หมุนตัวเสร็จปุ๊บกระโดดเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดังสองคุณก็ต้องโดนเอียคุแน่นอนนะผมมา โอเคจังหวะนี้ก็คือ พอหมุนตัวเนี่ยหมุนตัวก็กดเลยครับไม่งั้นไม่ทันนะผม แล้วก็ได้บอลมาด้วยนะฮะ อุ้ยมีเสียหลักว่ะ ก็ต้องตั้งเกมนะต้องตั้งเกมก่อน โอเคถูกรบกวนไม่ลงนะฮะแล้วก็ จุนเป็นคนได้ไปนะโอเคจุนเป็นคนได้ไป นี่ครับ ก่อนแรกกระโดดไปก่อนจริงแต่จุนกระโดดตามครับผม ด้วยความแบบ ทักษะในการ rebound เขาช่างเยอะครับผมพรสวรรค์เขาดีแล้วสังเกตอะไรไหมฮะเดี๋ยวให้ดูจังหวะต่อไปนี่ครับ พอเนี่ยครับสังเกตไหมกอและเนี่ยที่ยืนติดอยู่กับทางจุนน่ะเขาโบกมือเลยเห็นไหม ถ้าใครที่แบบไม่ระวังนะกดส่งเลยครับผมเนี่ยเพราะว่าเพื่อนอยู่ด้านต้องเอาบอลออกอยู่แล้วใช่ไหมเขายืนแบบขวางทิศทางบอลที่จะส่งออกไปครับผม ถ้าใครกดส่งเลยเป็นไงครับผม แน่นอน เสียบอลแน่นอนนี่คือเขาต้องดังครับผม ดังแล้วก็ อัดหน้าลงไปโมแต่ยืนโบกมือใช่ไหมนี่แหละ ถ้าใครคิดจะส่งนี่คือพลาดแต่นี่คือกดดังนะก็เลยเข้าไปครับผมมาดูใหม่ rebound ได้แล้วก็ dunk เลยครับผม ผมคิดว่าตอนแรกถ้าเขาไม่ยกมือเขาอาจจะส่งเพื่อนนะแต่พอดีเยคูนี่ประสาทสัมผัสไวมากเฮ้ยยกมืออย่างนี้ก็เสร็จโจรกับเพื่อน นังอัดหน้า นี่ครับกอและก็สกรีนเคนจิก็ชูต แล้วก็ ยังได้บอลอยู่นะ คือเปลี่ยนจากกอและเซนโดใช่ไหมก็ยังเล่น combo กับเคนจิได้นะกอและเนี่ยสุดยอดเลย เนี่ยครับแล้วอยู่ตรงใกล้วงกว่ากระโดดก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมเพราะว่าบอลที่ชูตระยะนี้ มัน2แต้มไงมันกระเด็นไม่ไกลครับผมความสูงบอลก็ไม่เยอะนะ โอเคแล้วก็หาที่ว่าง ในการปิดสกอร์ได้ดีครับผม นิดเดียวอ่ะ ไม่ทันได้กระโดดอ่ะไม่ถึงรบกวนไม่เข้ารูปใบพัดนะครับ โอเคนี่ก็ต้องไป ส่งครับผมแล้วก็ อ้าวยังไม่ดังส่งนะเนี่ยมาช่วยสกรีนเหมือนกันนะจุนแต่จะกลับไปทันหรือเปล่าถ้าเกิดเสียบอลแต่เขาคงคิดว่าไม่ ได้เสียง่ายขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยครับ คือถ้าล้มอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วเซนโดถ้าเก่งๆเนี่ยคือแบบตาไวๆนะเนี่ยเงี้ยล้มใช่ไหมต้องเลแล้วยังไงต้องเล2โอ้โหแต่นี่คือเลือกเล1นะ คือแบบทีเผลออะทีเผลอเนี่ยครับดู ถ้าเป็นปกติคือเขาจะแบบเล2ใช่ไหม เนี่ยแต่เคนจิยืนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ <laughs> เขาก็กลัวส่งเหมือนกันอ่ะคือจังหวะเนี้ยเพลงนี้ต้องเป็นแบบอะไรที่โชคดีด้วยแหละที่แบบ ต้องเดาใจอะวัดอะว่าแบบ1หรือ2วะเนี่ยแหละแล้ว1มันก็ลงไงก็เลยเป็นผลดีครับผมโอเค ทีนี้โหเอ็มก็นำแล้วครับผม2คะแนน นี่มาไม่ทันนี่เห็นไหม เนี่ยครับจุนนี่คือข้อเสียของจุนนะครับผมนี่ครับ ไปเขาเรียกนะ ไปโดนหลอกอ่ะ ไม่ใช่โดนหลอกหรอกมัน จังหวะอยู่ต่อหน้าเราอ่ะแล้วเคนจิชูตอย่างเงี้ยมันก็ต้องกระโดดนะเผื่อเขาแบบลักไก่ชูตไปเลย แล้วพอจะวิ่งกลับไปใช่ไหม เนี่ย ฟุกุดะมันก็แบบเข้าไปดังแล้วมันตำแหน่งมันไม่ถูกต้องนะฮะเนี่ยครับ แล้วเซนโดก็ล้มเลยนะโอ้ยท่าดังนี่มันชนแหลกลานจริงๆยึกยึกเรียบร้อย ยึกยึกครับผมตำแหน่งไม่ถูกต้องนะ วิ่งกลับไปไม่ทันครับ อุ้ยแล้วมีคนล้มก็3แต้มนะครับผมโหเนี่ยมากินี่เขาก็ใช้แบกทีมได้ดีนะดูดิ เนี่ย นิดเดียวอ่ะคือแล้วอย่างเงี้ยโดน3อยู่แล้วครับผมมันจะพอดีเลย เนี่ย ลูกนี้ก็ฝึกถ้าคนเล่นมากิซ้ำๆเขาก็จะใช้ท่านี้กัน หักขาโรสู้แล้วไปชู3โคตรคุ้มค่า ยังนะยังไม่ยึกนะ ไหนนะ เขาก็จะส่งมันเลือกที่จะส่งได้ฮะ ต้องเอาแล้วอุ้ยกระโดดเร็วไปหน่อยเนาะ ใช่ไหมน่ะ แต่ว่าดูเหมือนเสียหลักนะ ถูกแล้วครับผมแต่ว่านี่ครับโดนชนนะผมดูดิโอ้โห เฮ้ยพลังนี่ยังสู้ไม่ได้นะอย่าลืมนะครับพลังเนี่ยมันมีเขาเรียกมันจะมีที่เขาเขียนไว้อธิบายว่า เวลาบล็อกหรือดังเนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ยค่าพลังมีส่วนนะฮะ ค่าพลังมีส่วนแสดงว่า เมื่อกี้คือ body contest พลังชนะนะก็เลยแบบชนแล้วกระเด็นด้วย บล็อกไม่ได้ดังเปี้ยแต่บล็อกไม่ได้ครับผม เนี่ยพยายามจะมาสกรีนอารมณ์เล่นเหมือนแบบ จุนประหนึ่งว่ากูเป็นกอและเลยแบบเนี่ยมาสกรีน <laughs> คงติดอะติดจากกอและมาครับผมแล้วก็ทางมากิก็ฉวยโอกาสชูที่โล่งไปดูดิคือทางเคนจิวิ่งถอยไปนิดนึงกะว่าเอ้ยจะได้เข้ามาปะวะ คือเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเวลาที่เราเล่นกับมากิใช่ไหมฮะ เราไม่ควรจะติดตัวครับผมเพราะว่าเขาอาจจะวึบมาอยู่ข้างหน้าเราจะได้วิ่งมาบล็อกทันแต่ถ้าเกิดว่าเขาหลอกกับชูดอะเราจะต้องแบบวิ่งคือวิ่งกระโดดเข้าไปรบกวนเขาก็ไม่ลงแล้วแต่ทีเนี้ยถอยเยอะเกินนี่ครับเนี่ยดูดิถอยไป คิดคือมันกลับไปเขาเรียกนะกลับไปกระโดดบล็อกไม่ทัน เนี่ย ระยะมันห่างจากใบพัดที่อยู่ข้างหน้าของมากิเกินไปก็เลยกลายเป็นชูดพื้นที่โล่งนั่นเอง มาต่อ เนี่ย กอและก็มีหน้าที่ส่งแล้วก็ไปสกรีนแล้วก็โห ไปไง เลอัพสูงไป นะครับหมุนตัวไปเนาะหมุนตัวไป แล้วก็เลเนี่ยจับมือจับสองมืออย่างเงี้ยคือต้องเลอยู่แล้วต้องกระโดดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับกระโดดไม่ทันนะแล้วก็อยู่ห่างจากใต้แป้นด้วย ดูดิ เนี่ยยืนตรงเนี้ยอยู่หน้าแป้นนะผมโอเค ไม่เป็นไรกลับมาไม่ทันคือพะวงก็ต้องไปช่วยตรงนู้นไงครับ แต่ยังนำอยู่แค่แต้มเดียวนะแบบเฉียดฉิวมากแล้วก็เลสองลงเฉย <laughs> คือเขาจะพูดไงเขาคงคิดว่าเฮ้ย มันก็จังหวะนั้นมันเร็วเนาะก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเซนโดมันจะเลสองจริงๆหรือมันจะส่งส่วนมากมันจะส่งไง ตอนนี้มันเลสองก็ต้องขึ้นบล็อกแต่ไม่ทันไงมันอยู่ระหว่างทางระหว่างกลางสองคนพอดี <laughs> มาดูจังหวะธรรมดากันบ้างก็จังหวะความเร็วปกติ ดูดิเสียวเสียวเหมือนกันนะเมื่อกี้จังหวะส่งบอลน่ะ เนี่ยผมบอกเลยว่าจังหวะส่งบอลเนี่ยเสียวเหมือนกันนะดูดิเห็นปะดูมากิส่งนะ เนี่ยชูมือเนี่ยระหว่างทางเนี่ยถ้าส่งไม่ดีนี่คือเข้ามือก่อนแหละเลยนะพอดีแบบ ยังส่งแม่นอยู่ เข้าเซนโดก็เลสองเลยละกันโอเค ใช้โอกาสได้แบบดีมาก ส่งอยู่แล้ว อุ้ยแล้วก็โหเป็นเลสองนะเลช้านะครับผม นี่ครับ จังหวะนี้คือกระโดดแล้วเนี่ยจุนกระโดดไม่ถูกเล่นถูกแล้ว แต่พอยึกอย่างเงี้ย คนที่กระโดดตามต้องเป็นใครครับ ต้องเป็นใครครับตอบเนี่ยครับเซนโดครับผมแต่มากระโดดช้าไปหน่อยครับผม เสียดายครับผมมาดูจังหวะธรรมดา กดเนี่ย มันช้าไปแล้วมันต้องกดจังหวะเมื่อกี้ครับตอนที่กำลังจะยึกมือออก ตอนที่ย่อไหล่อะย่อแขนอะ แต่มันบุกมาหลายรูปแบบหลายทางเนาะก็งงกันอุ้ยไม่ลง อู้ ดูนี่ครับผม คือคอร์สมาดีนะก็เฟดนะแค่ถูกรบกวนนะ น่าจะลงครับผมแต่ว่า ไม่ลงนะแล้วก็ ทิศทางบอลตกเกิดขึ้นตรงนี้ต้อง rebound แล้วนะ ซึ่ง กระโดดพร้อมกันนะผมแต่ว่าพรสวรรค์ของจุนมีมากกว่ามากระเด็นเลยเห็นไหมเห็นไหมกอและกระเด็นเสียหลักเลย แล้วก็ ถ้าเมื่อกี้ดังอาจจะได้นะใช่ไหม ขอดูหน่อย เนี่ยพอเสียหลักปุ๊บเขาจะวิ่งกลับมาบล็อกเราไม่ทันนั่นเนี่ยถ้าดังก็คือลงไปแล้วแต่ว่ากอและยังไม่กระโดดเลยแต่ว่าตัดสินใจส่งไปแล้วครับผม ส่งแล้วก็เซนโดทำการต้องเฟดไหม หรือยังไง เนี่ยครับ วืบไปครับใต้แป้นแล้วก็เลส่งครับผม เลส่งแล้วก็ ชูดเลยแล้วก็พื้นที่โล่งเฉยด้วย <laughs> ได้ไงครับเนี่ย นี่ครับพอได้บอลปุ๊บ ใช่ไหมฮะทำเป็นเหมือนแบบจะวิ่งกลับไปข้างหลังแล้วก็หันกลับมาชูดเลยแล้วเคนจิก็หลงไปอยู่ข้างหลังไงมันก็ไม่ถือว่าเป็นการรบกวนนะผมโอเคเป็น 13-10 เอาวะ มาอีกแล้วโอ้ยนี่กระโดดเลยก็ ถือว่าถูกนะแล้วก็สกัดได้ด้วยเนาะเนี่ยมาใหม่ละ คือมันท่าฟุกุดะมันหลายท่าไงมันแบบว่า <laughs> ปวดจัดเลยปวดจัดเลยดู เนี่ยวึบมาใช่ไหม แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยห่างกันนี้ชูดเลยละกัน เนี่ยมันก็จริงด้วยมันก็แค่ถูกรบกวนแค่ตัวเหลืองก็ชูดลงครับผม คือฟุกุดะมันวึบไปเร็วมากจริงๆนะ อุ้ยส่งบอลไม่พลาดเลยนะยังไม่โดนดูดบอลเลย สุดยอดจริงๆอุ้ยรุนแรงว่ะ อ้าวโอเคอันติกอและขอดูอันติกอและนะครับ ไป ดูดิ อยู่ โหวิ่งมาแล้วแล้วก็กดอันติตรงนี้ครับผม แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องให้อยู่แล้วอันติกอและมันต้องมากกว่าพรสวรรค์จุนในการ เวลา challenge กัน นี่ครับมาเดากันดีกว่าว่าตบโดนไหม มาให้ดูจังหวะนี้ก่อน นี่ครับเพื่อนขอบอลบอกอันติกูมาแล้วมาเลย นี่ครับจังหวะรับบอลครับผม หลายสำนักเลยครับบอกว่า แสงหมด แล้วนี่ครับพอเขารับบอลเนี่ยเขาจะมีแสงขึ้นอย่างนี้เนาะ พอแสงหมดครับผมแล้วก็ง้างบอลไปข้างหลัง พอแสงหมดให้กดกระโดดใช่ไหมฮะ มากิเป็นคนที่หนึ่งครับผมที่กดกระโดดไปก่อน <laughs> โอเค นี่ครับแสงหมดแล้วทุกคนกระโดดแล้วโอเคกระโดดกระโดดทุกคนกระโดดใช่ไหม โอ้ดูดิ โอ้โหส่งได้ด้วยนะบอกเลย ของใครครับเนี่ย มากิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะ นี่ครับพอ มากิกระโดดไป แสงหมด ใครตบได้หนอ อ๋อเดี๋ยวนะ มากิตบไปแล้ว ไม่โดนใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นจุนนะ เพราะว่าจุนดูแล้วจุนจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับผม ขอใหม่อีกทีนึง เพราะว่า เหมือนมากิอ่ะเขาตบมือซ้ายใช่ไหมดูดิเขาตบผ่านตัวไปแล้วเนาะดูดิเห็นปะเนี่ยเห็นปะ ตบไม่โดนเนาะ ถ้าผมอธิบายคือถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมคิดว่าจุนเพราะว่าเซนโดยังมาไม่ถึง เนี่ย แอนิเมชันเพราะว่าเซนโดกระเด็น แล้วคนที่ ไม่กระเด็นก็มีแค่ จุนกับมากิซึ่งมากิผมว่าเขาตบเลยไปเขาใช้บล็อกราชันด้วยนะ เนี่ย แต่เขากดเร็วไปครับผมเขากระโดดไปแล้วไงคือมันเขาเรียกว่าเป็นจังหวะ timing ก่อน เห็นปะแต่จุนน่ะกระโดดพอดีก็เลยบอกได้ ผมให้จุนแล้วกันผมคิดว่าจุน นี่ครับพอแสงหมดใช่ไหม เนี่ยพอแสงหมดปุ๊บกระโดดครับผม แสงหมดแล้วนะกระโดด มันจังหวะคือมันกำลังจะ เอาบอลน่ะดังไปข้างหน้าแล้วก็โดนตบครับผมเดี๋ยวมาดูความเร็วปกติเนาะ เร็วมากนะผมบอกเลย แสงหมดจริงๆต้องแสงหมดจริงๆกด มาให้ดูอีก ต้องมีภาพจำให้ทุกคนดูซะแล้ว กด เอาแล้วนะทุกคนเอาใหม่นะ กด นั่นแหละมาให้ดูภาพจำกันดีกว่า หยุด ปึ๊บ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  อันนี้ไม่หมดนะมันยังมีแฉกอยู่เนาะ นี่ครับนี่หมดอย่างนี้นี่อย่างนี้คือหมดแล้ว ทุกอย่างคือรวมเข้าไปอยู่ในลูกบอลแล้วเป็นสีฟ้า นี่ครับ จังหวะนี้แหละ เนี่ยหลังจากที่แฝงหมดใช่ป่ะด้วยความที่จุนมีระยะบล็อกค่อนข้างกว้างเนาะค่าบล็อกเยอะเนาะ เขา แค่4เฟรมเองนะผมบอกเลย เนี่ยหลังจากที่แสงหมดใช่ป่ะนี่ยังมีแสงอยู่นะนี่จังหวะนี้นี่ เห็นป่ะ1 2 3เนี่ย แค่1 2 2เฟรมเองหูคือ timing คือแบบเป๊ะเวอร์ๆแล้วก็กระโดดขึ้นมาลอยตัว นะครับจุนก็เลยบล็อกได้สุดยอด ผมคิดว่าจุนนะ ไปต่อ แสงหมดแล้วกด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ค่าบล็อกนะยิ่งค่าบล็อกเยอะมันก็บล็อกง่ายเนาะโอเคเมื่อกี้ก็ชูดลงไป ตอนนี้ก๊อตยังนำอยู่เป็น 13-14 นะครับผมโหถ้านำกันแต้มเดียวครับผมสูสีดูดีมาก เซนโดทำยังไงครับ เอ้าแล้วก็มีคนล้มโอ้ยเป็น 16-14 เอาแล้วมีคนล้ม โดนลงโทษ เล่นกับมากิมันปวดหัวจริงๆ อุ้ยตบอุ้ยแล้วก็ไม่ลงไง คือด้วยความที่มันรบกวนเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่ครับดู ส่งเนี่ยครับวืบไปใช่ไหมเหมือนจะหลอกชูดเนาะแล้วก็เป็นท่าที่แบบหลอกชูดแล้วก็วืบไปข้างหน้าครับผมแล้วทีนี้เขาก็เลเลยแต่เป็นเล2นะ เนี่ยครับเนี่ยจะขึ้น1อะถูกแล้ว แต่ขึ้น1เนี่ยมี2คนนะแล้วก็ขึ้น2เนี่ยมาเกียมาถูกแล้วแต่ว่ากดเหมือนจะ มันทำไมมันไกลไปเหรอ ขอดูนิดนึง จังหวะปล่อยบอล มันน่าจะไวไปนิดนึงอ่ะ หรือช้าเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจ จังหวะยึกบอลออก ใช่ ประมาณนั้น แต่ว่าไม่ลงเนาะมันก็ไม่ลงอะครับผมมันก็ไม่ลงอะ เนี่ย เหมือนฟุกุดะจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ลงว่ะกระโดดก่อนเลย ฟุกุดะกระโดด <laughs> แต่ว่ากอและได้นะ กอและอยู่ใกล้จุดตกบอลนะผม นะครับขึ้นไปพร้อมกันเลยเนี่ยจุ่มกันอยู่สี่คนน่ะเซนโดเขาด้วยครับผมแต่กอและได้บอลไปแล้วก็ชูตเลยโห เนี่ยด้วยความที่ไปกระโดด rebound กันหมดไง มันก็ไม่ใช่ผลดีนะในการที่จะไปแย่งกัน rebound ก็เลยแบบทำให้หลุดตัวประกบไปครับผมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยดูดิเนี่ยกระโดดกันหมดเลย แล้วคนที่ได้บอลมันกอและก็เลยเห็นเฮ้ยแม่งว่า <laughs> ดูดิออกมากันไม่ทันน่ะแตกออกมาไม่ทันแตกตัวกันไม่ทันน่ะ แล้วก็เบียดเบียดวิ่งเบียดเบียดกันด้วยเนาะโอเคตอนนี้เป็น16เท่าแล้วครับผม โหอันนี้แม่ง เดือดมากผมบอกเลย สูสีจัดๆเอาจะทำยังไงวะเนี่ยเอา มันต้องมีแล้วจังหวะนี้เลหลอกยัง มาดูกันดีกว่าว่าโดนไหม มาแล้วนะเซนโดมาแล้วนะไม่มีใครล้มนะครับรอบนี้ นี่ครับจังหวะนี้ครับผม กระโดดแล้วโอเคถูกต้องทุกคนทำได้ถูกต้อง ง้างมือไปแล้ว โอ้ยไม่ทันนะผมโอ้โหมัน ตบโอ้โหคือ <laughs> สงสารเคนจิหัวฟาดพื้นคนเดียวฟูกุดะก็ตบไม่โดนครับผมกอแลก็ไม่โดนนะ กด มันเร็วไปใช่ไหม นี่ครับพอมันถึงตรงนี้แล้วมันจะเอี้ยวนิดนึงเนาะแล้วมันก็จะค่อยดังลงไป โอ้โหมันเปียอ๋อมันเหมือนตบโดนนะแต่ว่าธาตุดังนะมันต้อง contest กับค่าพลังเนาะ มันตบโดนนะน่าแต่ว่ามันไม่เป็นผลครับผมตบตรงแต่ว่าค่า contest ชนะพลังชนะมันก็เลยเป็น เขาเรียกนะบล็อกไม่ได้มันทะลุบล็อกอ่ะพูดง่าย เสียดายมาก คือระดับเนี้ย timing เขาเป๊ะๆกันทุกคนแล้วแหละ ไม่ต้องกังขาเลย คือถ้าเคลื่อนก็เคลื่อนจิ๊ดเดียว ยกเว้นแค่แบบจะชนะ body contest ชนะอย่างเงี้ย โอ้ไม่ดังหลอกเลยเนาะ ดูดิเฮียโห โอ้โหแต่ <laughs> โดน แต่ว่ายังได้อยู่นะ คือสงสารจุนน่ะ ดูจังหวะนี้ดิ คือผมเป็นอย่างนี้บ่อยมาก คือจะวิ่งเข้าไปแล้วโดน post up อย่างเงี้ยครับผมเนี่ย ดูดิ ฟุกุดะมัน post up อ่ะ แล้วจุนมันผลักไม่ไปอ่ะ มัน up rune มาเป็นจัมไง ไม่ใช่พลัง มันก็ผลักกระเด็นมาแล้ว แล้วแบบเนี่ย แล้วก็ขอกระโดดเถอะ อะไรเงี้ย แต่โชคดีกอและมาไม่ทัน เซนโดน <laughs> ก็ยังเก็บบอลได้นะ โดน post up เนี่ย เวลาที่เล่นกับเซนเตอร์ใช่ไหม ตัวเราสมมติเป็น power forward หรือ small forward เงี้ย post up ก็ได้นะ ถ้าชนะมันส่วนมากมันก็กันได้อะกันไม่ให้วิ่งเข้าไปตรงใต้แป้นได้ บางคนเก่งๆเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็รบกวนนิดหน่อยก็ยังลงครับ เหลือ 28 วิ ซึ่งทางโฮเอ็มนำเฉยอะบอกเลย ผมว่ายังมีโอกาสทำอยู่นะ ก็ยังมีโอกาสทำอยู่ ตอนนี้เขาพยายามจะแบบ หาเวลาให้ลงตัว เอาวะ เห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ เห็นอะไรไหม นี่ครับ เดี๋ยวย้อนไปนิดนึง นี่ครับ ส่งบอลให้ทางฟุกุดะ ฟุกุดะหมุนตัวมา แล้วทำการยึกหนึ่งใช่ไหม กระโดดเลยถูกต้องครับผม กระโดดถูกต้อง แล้วก็2ครับผม กระโดด พอยึก2เขากระโดดเรากระโดด ถูกต้องครับผม แต่สิ่งที่ผิดก็คือ เนี่ย มันน่าจะ เขาเรียกว่าไงอะ จะบอกว่าแพ้พลัง แพ้พลัง ในการ body contest มิสเนี่ย เห็นไหม ตบโดนเต็มๆ แต่ว่า มัน บล็อกไม่ได้ ทะลุบล็อกครับผม ตอนนี้เสมอนะ ผมบอกเลยจังหวะเนี้ย คนที่ถือบอลอยู่อะ <laughs> เราที่ถือบอลอยู่อะ คือตอนเนี้ยทางก๊อตนะเขาก็อยากจะ defend ให้ได้เพื่อที่จะไปต่อเวลาเล่น หรือต้อง steal ให้ได้ จะได้แบบเพิ่มโอกาสตัวเอง ตอนนี้เหลืออยู่10วิเนาะ ประมาณ10วิ แต่ว่าผมรู้เลยว่าทางโฮเอ็มอ่ะจะต้องยื้อใกล้ๆ ก็คือวัดไปเลยว่าใกล้ๆจะหมด shot clock แล้ว shoot ทำยังไงก็ได้ให้มันลงอ่ะ ถ้าลงก็คือพลิกชนะ ก็คืออย่างน้อยก็คือเสมอหรือไม่ก็ชนะไปเลย นะครับ เอ้า แล้ว เมื่อกี้เห็นไหมฮะ เกือบนะครับ เกือบ แล้วก็ชูต โอ้โห เนี่ย แล้วแบบ เนี่ยจังหวะเนี้ย เราร้องเฮ่หนักมาก คือโล่ง โปร่งสบายครับผม ชูตลงไป แน่นอนอยู่แล้วอย่างงี้ เฟียบเข้าไปเกมพลิกเฉย จบเกมเลย มาดูกันอีกทีนึง จังหวะช็อก คือ ถามว่าผิดไหม มันไม่ผิดนะครับ คือมากิอ่ะมันต้อง ถ้าสมมติเขากด ulti ใช่ไหม เราจะต้องใช้คนบล็อก2คน ซึ่งเนี่ยทุกคนวิ่งไปลุมมากิอ่ะมันถูกแล้วครับผม มันถูกแล้ว เนี่ย เห็นไหมแต่เขา เนี่ยไปลุม3คน แต่เขาแบบเป็นส่งไง เพราะเขาเห็นว่ามันโล่ง เขาก็เลยส่งเซนโด แล้วเซนโดก็โอ้โหหวานรูดปากพลาดนิดนึงเนาะ คือเขาคงคิดว่า play ของมากิอะ play เนี้ยครับผม เนี่ย play เนี้ยมัน3วิแล้วไง มัน3วิ มันต้องเอาแล้ว มันก็ไม่ผิดหรอกครับผม แต่ว่ามันแบบ ตัดสินใจแบบส่งไวอ่ะ ส่งไปเนี่ยครับ จ่ายราชัน แล้วมันพอดีศูนย์อ่ะ ศูนย์แล้วมันลงอ่ะ โอ้โห มันไม่มีโอกาสแก้ตัว จบแบบนี้ โอเค ก็ขอแสดงความยินดีกับโฮเอ็มด้วย ก็คือชนะไป2เกมรวดเลยนะครับผม ก็ถ้าชอบไงก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ